ผมมีร้านจะมาแนะนำร้านขายแมว แนะนำร้านขาย Robux เรทดีมีคุณภาพไม่มีเกรียน ถ้าสนใจกดลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยฮาบ
สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lockdown นะครับ เอ้ย
แลกดอหรือเปล่า
<laughs> Ragdoll อ่านชื่อผิด Ragdoll Royale นะครับผมวันนี้ก็มากับพี่เต้นะครับบอกเลยวันนี้จะมาคว้าแชมป์ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยตาเมื่อกี้แม่งยังตกอยู่เลยสัตว์ใช่แล้วด่านนี้แหละที่ผมตกนะครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยคือแบบผมเล่นไม่เป็นอะด่านเนี้ยถ้าใครนำก็คือต้องโดดไปแล้วก็โดดกลับนะครับไป
มันจับกันได้หรือเปล่าวะ
ได้ ใครจะนำจ๊ะ
<laughs> มีคนล่วงไปแล้ว <laughs> เอ้ยเราต้องให้คนอื่นเขานำไปก่อนไอ้ที่
ได้
อ้าวมีคนล่วง
อันแน่เอ้ย ไปได้เอ้า ขอให้ข้างหน้าแม่งล่วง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 
อ้าวล่วงอีกเอา
ล่วงหมดแล้วทีนี้เอา เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันมีคนเข้าใช้ไปแล้วคนนึง
เข้าแล้วเยส
ท่านเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
โอ้จบแล้วโอ้ไกล
โอ้โหไกลไปไกลไปบางทีแหม เฮ้ย ไกลยังวะ
มาแล้ว จับ
ไปฮะ
จับ
ไปฮะ โอ้โหตรงนี้ผมไม่รู้เลยวะ เดี๋ยวรอ มันลงก่อนนะครับ
เอาพี่โดนเด้งขึ้นฟ้าไอ้ทัน แตกปะเนี่ยโอ้พี่แตก
เฮ้ยใครที่หนึ่งวะเกิน
เอ้ยแฮกหรือเปล่าวะ
ใครมันจับผมมาเฮ้ย มาสิครับ เอ้ย มาสิครับ
จับจับ พี่เข้า safe zone นั่นแหละ
เฮ้ยผมอยากที่หนึ่งเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หลังที่หนึ่งไอ้หลังที่หนึ่งไอ้เหี้ย
ใครที่หนึ่ง
ผม ยัดขี้ไอ้สัตว์
ตาหลังๆอ่ะ คนเหลือน้อยๆอ่ะ
ใช่ เอา ด่าอะไรอีกครับเนี่ยด่าอะไรอีกครับเนี่ยคนดู
อันนี้เอาแค่เอา
ผมไม่เคยเล่นว่ะครับ
เฮ้ยดาบมีสี่มุมเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบอกนะเอาไข่ใส่ทีมตัวเองอ่ะ
ต้องหยิบไข่หรือเปล่าหยิบไข่มาเข้าหรือเปล่า
ผมก็คิดว่างั้นแหละครับ ใช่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 
ว่าใช่แน่เลยแข่งกันหยิบไข่ชัวร์เลย พี่ฝั่งอะไรวะเนี่ยพี่อยู่สีอะไรวะ
ผมอยู่สีเขียววะ
อยู่สีแดงพี่อยู่สีแดง
เอากด
จับจับกูไม่ให้ไป <laughs> จับจับ
เอาไข่หล่นไข่หล่นเอาพี่ไข่หล่นกดกี่เอากดกี่ครั้งเหรอ
จับจับ จับ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
กดกี่ครั้งเหรอวะพี่
ไปแล้วใช่ใช่ใช่กี่ครั้ง
ไอ้เหี้ยผมคิดทีเดียวก็ว่าไข่หล่นไอ้สัตว์ มีฮอปได้ปะวะ โอ้ยสีเขียว12อ่ะเอา
อุ้ยเร็วจังวะ
แย่งไข่แย่งไข่เอ้ย
เฮ้ยมันเร็วจังอ่ะสีเขียวอ่ะ
ผมโยนให้
ไม่มีใครแย่ง
ผม ไอ้ยี่นี่มึงจะหนีไปไหนไอ้สัตว์กูจะล็อกตูดมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมดแล้วไข่หมดแล้ว
มาแล้วเหรอ
โอ้พี่แพ้เหรอวะเนี่ยตาเนี่ย
ผมละ ไอ้สีแดงไอ้สกายแหลกไม่จะมาแย่งไข่เอา
เฮ้ยมันแย่งไข่กันได้นี่เออ ไม่ให้ไปกูไม่ให้ไป
เฮ้ย
<laughs> กูดึง
ไอ้นี่มันเหลี่ยมว่ะ
เตรียมพลิก
ไอ้นี่แม่งเหลี่ยมว่ะไอ้นี่แม่งเหลี่ยมว่ะ
เอ้ยไปแย่งไข่กันแย่งไข่กันแย่งไข่กัน
เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยสีฟ้าแม่ง
แย่งไข่สีฟ้าก่อนแย่งไข่สีฟ้าก่อน
ไอ้เหี้ยสีฟ้าแม่งไอ้เหี้ยสัก เฮ้ย ไอ้พวก ไอ้น่าสนใจ
สีแดง เฮ้ยไปแย่งสีเขียวกันบ้างเหรอมันชนะน่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยทีมมันก็ยืนนิ่ง เอ้ย ยืนนิ่งทำต้นตีนเลยเอา
จับไม่ให้ไปกูไม่ให้ไป
อุ้ยทีแม่ง เตอว่าโอ้โอ้ยมึงก็โอ้
What the fuck?
ชนะครับสีเขียวก็แบบ <laughs> อุ้ยไอ้สกายแม่งโอ้โหพี่
โอ้โห สีแดงแพ้เหรอ
เชี่ยสีเขียวเยอะนะ
โอ้แพ้ว่ะ
ไอ้สกายแหลกไอ้เงี้ย เอาไอพี่ไอ้เหี้ยเป็นกรรมมีจริงไอ้สัตว์
เอา
ด่านนี้ด่านอะไรลื่นเหรอ
น้ำเหนืดน้ำเหนืด
เอ้า
เฮ้ยยังไม่มีคนเข้านะยังไม่มีคนเข้านะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ผมรู้สึกท้อแท้แล้วตอนเนี้ย
แต่อันนี้ต้องโดดหลบหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
เหยียบได้เลย
ผมเดินหลบเอาอะเอา
อ้าวเฮ้ยเข้าแล้วเหรอ
โอ้จบแล้ว
ไม่นะ
ไม
ตกรอ่บ
ตกรอบอ่ะจบแล้วโอ้โหแม่ง โอ้ back to lobby อ่ะคนดูโอ้ โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับนี้สวัสดีครับผมกับพี่เต้นะฮะ
สวัสดีครับ
ก็มาสนุกสนานเกม Ragdoll นะครับเพิ่งเปิดใหม่ อัปเดตเมื่อ6 ชั่วโมงที่แล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอัปเดตอะไรนะครับอาจจะเป็น map ใหม่ก็ได้และถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ ให้เพื่อนๆมาเล่นกันนะครับก็ถามว่าหนุกไหมต้องเล่นกับเพื่อนด้วยคนดูนะครับถ้าเล่นคนเดียวผมคิดว่าน่าจะไม่หนุกซะมากกว่านะครับถ้าสมมตินะครับเราโดนผลักบ่อยๆหรือว่าตกบ่อยๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีหัวร้อนแล้วก็ออกเกมนะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเหมาะกับเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆซะมากกว่านะครับก็โอเคฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับก็ขอ100ไลค์นะครับผมบ๊ายบายจ้า